นี่ครับพี่น้อง
ป้า
ได้ห้องแล้ว ได้หม้องนอนแล้วบัดนี้ พากันทำความสะอาดซอยกัน สวัสดีค่ะ
เสร็จแล้วทำความสะอาดเสร็จแล้ว
ทำความสะอาดซอยกันพี่น้อง หลังจากคลิปบางหนึ่งนี่ที่พี่น้องได้เบิ่งกันไปนะครับ ซั่วสิเอิ้นเพิ่นได้ ซั่วสิหาเพิ่นได้บัดนี้
พอแล้วยัง88ลบเลยเป็นตาเมื่อยน้ำพอแล้ว
แต่ว่าแม่บ้านสิมาจักโมงก็ 8 โมงหรือ
8 โมง
9 โมงพู้น
มันต้องเป็นเวลาเข้างานของเขาอะไร
นะครับ พี่น้องก็เลยพากันรับได้หม้องนอนแล้ว ได้ห้องพักเรียบร้อยแล้ว เจ๊ต่อสาวลำดวนแล้วก็คุณพ่อเจ้าของห้องเลาพากัน
พอแล้วเลิศเลิศ
จัดซอยกัน จวดซอยกัน
ได้จ่ายเงินไปนี่
ยัง
ยังรอจ่ายกับ
รอจ่ายบัตรออกพู้นล่ะ
น้อง บัตรออกพุดอะ
ตอนออกคุณติ
ไปบอกว่าให้เราได้ทำความสะอาดเองนี่พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สุดท้ายก็ได้เป็นแม่ได้พากันเป็นแม่บ้านเอง
แม่บ้านนะคะ
เป็นแม่บ้าน
เออ อยู่ซื่อก็ได้เป็นแม่บ้านพี่น้องได้พากันทำความสะอาด
เอกเบิร์ด
นั่งสวยๆก่อนนะ
ผ้าเช็ดตัวพอแล้วก็เอามาให้สี่ผืนล่ะ
เจ๊
เออ
แล้วสิให้จัดเต็มผ้าห่มแล้วก็บ่ผ้าห่มก็บ่ได้คิดอิหยังอีกพี่น้อง
น้ำเราหายไป
ปกติ บ่น้ำยังบ่ทันได้เอามา
ยังบอกเราแล้ว
เลาหลงหน้าหลงหลังอยู่เนาะเลาบ่ได้เลา
แล้วหัวกระ
เพิ่
เรายังหา
ตือน
นให้แต่ลูกน้องเพิ่นเฮ็ดเนาะ
กับตื่นเนาะ
อันนี้เจ้าของจัดเองเลยพี่น้องนะครับ พากันอยู่ในห้องนอนห้องเซาแล้วพักผ่อนแบบเต็มที่แล้วนะครับ
แต่นั่นน่ะเอาเบอร์แล้วไว้เนาะ
บอรอบหน้าไปพักรอบหน้าไปพักข้างเวทีมอง
แล้ว
มันไปทางใดเหรอ
ที่เขา
ไปทางใดของห้อง
ไปทางโรงพยาบาลเขาไปฟอกหมองใหม่แบบนี้
ทางพู้นไกลไกลกว่า
ไกลกว่าหน้างานเลย
แล้วก็ถูกกว่า
หอบักกวางเนี่ยเห็นพี่เบิร์ดไทยลง
คุณพ่อมาเหรอเอาหน้า
ย่างจนเมื่อยแท้ๆอยู่ อั่น ทางไกลไกลเจ้าของก็มีติ
อ๋อขอบคุณครับ
แมนยางวนไปวนมาประมาณกิโลหนึ่งเหรอ
แม่พ่อผ้าห่ม
แต่เราก็เคยมานอนนี่เราก็เลย
ผ้าห่มแม่
แมน
มุ่งมานี่เลย คือมันก็บ่ไกล
พ่อยาง 38 ลบล่ะ
บ่ไกลคือเก่า เลาลืมผ้าห่มติ
เออ
บ่เป็นหยังดอกเลาออกกำลังกายนี่
โอ้ย
ปกติเลาสิมีแต่แม่บ้านจัดการให้เนาะพี่น้อง
บอกสรุปดอกพ่อก็เป็นลูกค้ามาเนาะ <laughs> พ่อก็ไม่
บ่แม่นดอก
แถมหอดหมู
พี่น้อง เว้าแล้วบัดนี้ก็สิเว้าให้ฟังเนาะ เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่ทุกคนรอคอย
มือห่วยออก
บาง คนก็รอคอยอยู่แล้วล่ะ รอคอย คนเรามันบ่มีความหวังหยังเนาะพี่น้องก็อยากรวยทางลัดเอาเว้าไป บัดนี้ก็สิเว้าให้ฟังว่า มื้อนั้นที่ไปเล่นอยู่ศรีสะเกษ ไปเล่นอยู่ศรีสะเกษ บัดนี้ไอ้จอนกับไอ้เอฟน่ะเลยไปนอนอยู่ศาลา
แม่
ศาลานั้นมันผัดมีศาล ศาลประจำหมู่บ้านแหมพี่น้อง ก็คือแบบว่าศาลปู่ตา
อืม
อยู่บ้านน่ะสิเอิ้นศาลปู่ตาที่ดูแลหมู่บ้านดูแล คนในหมู่บ้านนั่นแหละพี่น้อง แขกไปไทมาหยังประมาณนี้ล่ะ บัดนี้ก็เลยพากันไปนอนอยู่ศาล บัดนี้ก็เลยมีผู้หญิงมาเข้าฝันแหมพี่น้อง เว้าให้พี่น้องฟัง มีผู้หญิงมาเข้าฝัน บัดทีนี้เพิ่นก็สิว่าทุกข์ว่ายากคือจะจั่งใดแล้วเพิ่นก็บ่รู้ พากันไปนอนเนาะพี่น้อง เป็นศาลาแล้วก็สิมีศาลประจำหมู่บ้านเพิ่นล่ะ ศาลบักใหญ่หนึ่งอยู่ทางข้าง พากันไปปูสาดปูหยังนอนธรรมดานี่ล่ะ บัดนี้ก็เลยฝันว่าผู้หญิง ก็ผู้หญิงเฒ่านี่ล่ะพี่น้อง มาเข้าฝัน มาบอกเลขพี่น้อง บอกว่า ซื้อเอาเด้อว่าซั่น 70 เพิ่นบอกนะพี่น้อง บ่ต้องกลับว่าซั่น ลาวว่า 70 บ่ต้องกลับ คันถูกแล้ว คันได้แล้ว
ให้ซื้อชุดไทยมาให้
ให้ซื้อชุดไทยมาให้พี่น้อง ให้ซื้อชุดไทยมาให้ว่าซั่น เพิ่น ลาวอยากได้ชุดไทย พี่น้องลองเบิ่งเด้อ 70 พี่น้อง ซื้อตัวละ 5 บาท 10 บาทก็ได้ พากัน
ค่าห้อง 700
มื้อนี้ก็ค่าห้อง 700 อีก มื้อวานนี้ก็ค่าห้อง 700 คือกัน 70 พี่น้อง ลาวว่าบ่ต้องกลับ พี่น้องซื้อกลับ ซื้อบนซื้อล่างไว้นำตัวละ 5 บาท 10 บาท พอได้ฟัง อันนี้เว้าเรื่องความฝัน บาดนี้ พอแต่ตื่นเช้ามาแล้ว
อ่ะ แล้วผ้าปูยังไม่มีเลย
ไม่เป็นไรครับพ่อ
พ่อไม่เอาก็ได้
ไม่เอาก็ได้ครับพ่อ
บัดนี้นี่พี่น้อง พอแต่ฮอดตื่นเช้ามา พอแต่ตื่นเช้ามาแล้วก็เลยพากันไปเนาะ มีไก่ มีจอนนี่ มีสาวลำดวน แล้วก็เจ๊ต่อ สี่คน เลยพากันไปไหว้ศาลนี่แหละ ไก่ก็เลยว่า เด้อ คันแม่นๆ อีหลี ความฝันคันแม่นๆ อีหลี ก็ขอให้มีโชคมีลาภ เดี๋ยวลูกสิจัดให้ สิซื้อชุดถอกชุดไทยมาให้ คันแม่นให้ออกอีหลี ก็เลยว่าจั่งซี้พี่น้อง พอดีไก่ก็เลยเหลียวไป เหลียวไปส่องธูป เหลียวไปอยู่ห่อธูปเนาะ ต่อ บัดนี้ห่อธูป บัดนี้ก็เลยเห็นอันธูปแหมพี่น้อง ธูปที่มันเป็นอันธูปเลขแหมครับ ที่มันมีเลขแหม มีอันเดียวอยู่ในซองน่ะ ไก่ก็เลยเอามาจุด ไก่ก็เลยว่าสาธุเด้อ คันสิให้ออกอีหลีน่ะ ก็ให้ออก เป็นตัวใดก็ได้ ให้มันออก เลขธูปน่ะพี่น้องได้ 957 พี่น้องมักกะจัดเด้อพี่น้อง เอาเป็นเพียงแค่แนวทาง มักกะจัด บ่มักกะผ่านครับพี่น้องครับ นี่เป็นเรื่องราวที่ฝันมาตั้งแต่ไปเล่นอยู่งานศรีสะเกษหลายมื้อหลายวันแล้วล่ะครับ เอาละครับ และที่ขาดบ่ได้และที่สำคัญเลยก็คือกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีที่ให้ที่พักที่เซา 3 มื้อแล้วครับพี่น้อง ที่ให้ที่พักที่เซาเนี่ย เปิดห้องเปิดหยังให้ลูกๆ ได้พักผ่อนนะครับ กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี นั่นก็มีคุณแม่ประจักษ์นะครับ แล้วก็คุณแม่แก้ว แล้วก็พี่แขก แล้วก็พี่ตี้นะครับ ที่คอยซัพพอร์ตหม่องพักหม่องเซา กราบขอบพระคุณหลายๆ ความฮักความแพงที่มีให้ ความฮักตั้งแต่มีให้ตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้ก็ยังคือเก่าคือเดิม ขอบพระคุณหลายๆ นะครับ เนี่ย หม่องพักหม่องเซา พากันได้อยู่ได้นอน เนี่ยพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ นะครับ คันบ่มีแม่จาก
แม่เปิดห้องให้กะ
แม่แก้ว พี่แขก พี่ตีก็คือ ก็สิจักสิอยู่จั่งใดพี่น้อง ก็สิอยู่แบบ
3 มื้อ
ฮ้อนอ้าว คือว่าล่ะ มื้อนี้ก็สุขสำบายแน่ มีหม่องพักหม่องเซาได้อยู่ได้นอนพักเต็มที่ การทำงานก็ได้เต็มที่แน่นะครับ ขอบ นะครับ แล้วเที่ยว 80 รอบแล้วพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับ ขอบคุณเอื้อย ขอบคุณแม่ๆ ที่คอยซัพพอร์ต ที่คอยเบิ่งแยง ให้พักให้อยู่ให้เซา ให้ได้มาหลับมานอนพักผ่อน ก็ขอให้มีโชคมีลาภ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ มั่งมีศรีสุข อายุ วรรณะ สุขะ พละ ทุกๆ คนทุกๆ ท่าน แฟนคลับแฟนเพลง FC สาวน้อยทุกคนที่คอยซัพพอร์ต ที่คอยฮักแพง ที่เบิ่งแยง ที่คอยเข้ามาให้กำลังใจโดยตลอดมา ให้ฮักให้แพงให้เบิ่งแยงแบบนี้ตลอดไปเด้อครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องครับ นั่นล่ะความฝันที่เว้าสู่พี่น้องฟัง ถ้าเพิ่นมาให้โชคให้ลาภ พี่น้องมักกะจัด บ่มักกะผ่านเด้อพี่น้องเด้อ ก็คิดว่าก็น่าจะมาล่ะ มักอยู่พี่น้อง ซื้อไว้แหน่ตัวละ 5 บาท 10 บาทล่ะ เลขธูปที่ไก่จุดได้ก็ 957 และเลขที่เพิ่นเข้ามาบอกในความฝันนั่นก็คือ 70 พี่น้อง เพิ่นบอกพร้อมเด้ว่าต้องกลับ ล่างพร้อมเพิ่นว่า คันนั้นถืกกะซื้อชุดไทยมาให้แหน่เด้อว่าซั่น เอา ขอให้ถืก ขอให้แม่น ขอให้พี่น้อง FC ทุกๆ คนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ขอให้เพิ่นมีโชคมีลาภเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทวดาฟ้าดินก็ได้ เข้าไปยู้ไปส่งไปปลุก ให้เพิ่นได้มีโชคให้มีลาภ ส่งกลับมา เข้าความฝัน อย่ามาต้มมาตั๋วเด้อล่ะ แฮ่งทุกข์แฮ่งยาก ให้เพิ่นได้มีโชคมีลาภนำ ขอให้ออก ขอให้ถืก ขอให้ปัง คันแม่นออกได้ พี่น้องทุกคนที่เพิ่นเข้ามาชมคลิปนี้เพิ่นถืก เพิ่นก็สิซอยชุดไทย สิได้ซื้อไปถวายนะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณห้องที่ให้
จากแม่ๆ
ห้องจากแม่ๆ จากเอื้อยๆ นั่นล่ะ ที่ให้คอยให้กำลังใจตลอดมา แล้วก็ให้ที่พักที่เซาได้นอน ให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ ปังๆ ไปนำกัน เอา ร่ำๆ รวยๆ ครับ มื้อนี้ครับ เอาจั่งซั้นล่ะครับ มื้อนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจพายุไก่ ที่มาสาวน้อยเพชรแพงทำการแสดงอยู่นะครับ เขาตะโล พัทยาใต้ ชลบุรีเด้อพี่น้องเด้อ รอทุกกำลังใจครับ เอาครับพี่น้อง คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ